เราจะบอกว่าเวลาเราเจอโจทย์เลขยกกำลังหน้าตาแบบนี้นะครับ คือถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราไม่รู้จะไปยังไงแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมีความกล้ากล้าที่จะคิดยกตัวอย่างอย่างเช่นแปด นะครับพี่ป๊อปเห็นส่วนเป็นแปดพี่ป๊อปว่าเฮ้ยสามต้องทำส่วนเป็นแปดว่ะก็เอาแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่อ๋อยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ดส่วนแปด เห็นปะมันเริ่มดูดีขึ้นทั้งหมดกำลัง สามเอ็กซ์ ฮะสิบหกกำลังแปด เอ็ดยังมองไม่เป็นสิบหกคือสองกำลังสี่ แปด เอ็ดคือสามกำลังสี่อ๋อมันก็คือสองส่วนสามทั้งหมดกำลังสี่ เราเริ่มเห็นอะไรมากขึ้นยี่สิบเจ็ดอ่ะยังไม่พอใจยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสาม แปดคือสองกำลังสาม เอากำลังสามออกไปสามออกไปคูณ สามเอ็กซ์ ก็เป็น เก้าเอ็กซ์ ก็กลายเป็นเศษสามส่วนสองทั้งหมดกำลัง เก้าเอ็กซ์ เท่ากับตัวนี้สองส่วนสามยกกำลังสี่เฮ้ยมันใกล้เคียงกันมากแล้วนี่สามส่วนสองนี่สองส่วนสามพี่ป๊อปก็แค่ทำอะไรครับ ตีลังกาสองส่วนสามกำลังสี่พี่ป๊อปก็ตบลงเป็นสามส่วนสองทั้งหมดกำลังลบสี่แล้วเราสังเกตว่าเฮ้ยฐานเท่ากันแล้วฐานเท่ากันแล้วเราก็แค่จับเลขชี้กำลังมาเท่ากัน ก็คือ เก้าเอ็กซ์ เท่ากับลบสี่แล้วก็คิด x ออกมาก็จบเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของสมการเลขยกกำลังคือทำยังไงก็ได้ให้ฐานมันเท่ากันแล้วก็มีความกล้าที่จะทำโอเคนะประมาณนี้ครับ